เปรี้ยวเปรี้ยวเพิ่นมา
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย จบนานเท่าใดใจยังไม่จาง
ดังๆครับต้อนรับน้องๆนักแสดงครับประจำศูนย์โคตรศึกษาของเราอีกครั้งครับผมว้าว เวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้ว การรอคอยก็คือการทรมาน การทรมานคือการรอคอย แต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเราก็พบกับความหวานชื่น ความสนุกนะครับที่ทุกท่านรอแล้วรออีกนะครับมาแล้วครับการแสดงรอบสุดท้ายครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวน้องช้างนักแสดงของเรานะครับเดินโชว์ตัวกันก่อนนะครับ เดินโชว์ตัวให้น่ารักน่ารักเดินแซมทราย เดินจับหางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับนักแสดงครับนี่ ดูช้างเดินจับหางกันด้วยดูดูดูท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาหาว่าเราโม นี่ครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับผมอันดับแรกนะครับอันดับ2 3 4ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เดินจับหางเว้นระยะห่างหนึ่งช่วงหางครับ เว้นช่องไฟหน้าครับผมนี่ โอ้สุดยอดนะครับมียกสองขาหลังหรือเปล่า มีโชว์หน่อยขาหลัง นั่งโพสท่า action งามๆลูก sit down sit down สวยงามสวยงามน่ารักน่าชังทีเดียวเอาเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับ เซ็ตเป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับชุดละ100
ไป ไปพี่หนูพาน้องไป
บาทที่ 101 คือการจากมัดปากถูกแล้วรู้สึกว่าแกะยากจังเลยนะเนี่ย
ด่านสร้างด่านสร้าง ไป เอาหลานไปน้ำแน่เธอเอาหลานไปน้ำแน่อย่า
ช่วงนี้ก็จะให้นักท่องเที่ยวกับน้องช้างนะครับได้มาทักทายกันก่อนนะครับผมนะ ลงมาป้อนมาเลี้ยงอาหารน้องช้างกันนะครับให้น้องช้างได้ทานได้กินกัน สำหรับรายได้นะครับที่ได้จำหน่ายอาหารช้างให้ท่านได้ป้อนเลี้ยงนะครับก็เป็นเงินกองทุนนะครับเงินกองทุนของน้องช้างนะครับเงินกองทุนของช้าง
น้องไฟหันหน้ามาสิ
นะครับในโครงการโลกของช้างเราเลยทั้งหมด80 เชือกนะครับผม นะครับรายได้ที่เราเก็บสะสมไว้เป็นกองทุนเนี่ยไม่เฉพาะว่าจะให้ช้างแสดงอย่างเดียวนะครับผมนะก็จะมีเพื่อนๆช้างที่ไม่ได้เป็นช้างแสดงด้วยนะครับที่จะได้รับนะครับกับกองทุนของน้องช้างในวันนี้ด้วยนะครับผมนะ
กัดได้อีกไหม
ลุง นานกับการป้อนเลี้ยงอาหารน้องช้างน้องช้างได้กินก็มีความสุขนะครับนักท่องเที่ยวก็มีความสุขในการให้เนาะ นะครับมีความสุขสนุกกับการป้อนการเลี้ยงการให้นะครับส่วนน้องช้างแล้วก็มีความสุขสนุกกับการรับการกินนะฮะของชอบอยู่แล้วนะครับผมได้กินได้ทานเนี่ยก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมนักท่องเที่ยวที่จะป้อนอาหารช้างไม่ต้องรีบไม่ต้องแย่งกันนะครับค่อยๆป้อน นะครับค่อยๆให้กันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวป้อนกันทุกคนนะครับจะมีป้อนเรื่อยๆ ถ้าเรายังหยุดยาวเลย อะไรนะสบายครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยหยุดอย่างเดียวงานนี้ โอ้ หยุดยาวหยุดยาวนะฮะ
เปล่าเลย เปล่าเลย
เยอะนะครับมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีเพื่อนบอกเพื่อน <laughs> นะครับ ช่วงวันหยุดยาวไม่ไปไหนดีนะอ๋อแนะนำเลย
ก็ยานเลยน้องไป
หมู่บ้านช้างนี่เลยหมู่บ้านช้าง เราจะได้เห็นดาราช้าง ดาราช้างก็แหม เชือกไหนบ้างอะ อย่างลานแสดงช้างเราที่นี่ก็เกือบทุกเชือกครับดาราช้างเนี่ยทุกเชือกเลยนะครับ ดาราทั้งนั้นแหละนะครับ เห็นในช่อง YouTube นะครับแหมดาราหมดเลยนะฮะดาราช้าง เนาะนะครับเดี๋ยวก็จะเจาะเป็นทีละเชือกทีละเชือกรูปหล่อหน้าตาดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม
เอาให้อีกว่ะ
ทยอยกันออกได้แล้วครับนักแสดง
เอาให้อีก ช้างไม่ถึงลูกช้างไม่ถึง
นักท่องเที่ยวก็นั่งประจำที่กันนะครับผม
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะ
เอาละครับรูปหล่อหน้าตาดีครับตอนนี้มาแล้วพร้อมแล้วปรบมือดังๆครับต้อนรับคุณทองคำด้วยนะครั
ให้ไปก่อน ไปถือไปแล้วค่อยไปให้อีกไป
บ โอ้ยโดนครับแต่ไม่แตกครับท่านผู้ชมโอ้เสียดาย โอ้โหเป็นไปได้ยังไง โอ้หมดจนได้นะเขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยเกือบไม่หมดครับแต่สุดท้ายมีเซอร์ไพรส์ครับหมดนะครับใน2ดอกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับหนึ่งผลงานนะอยู่อำเภอปราสาทนะครับผมโอ้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนี่วาดเป็นรูปต้นไม้นะฮะอาจารย์แถวหน้ากะว่าสิเอายูตะกิกะซื่อๆดอกกะว่าสิเอายูแต่ว่าท่านเขา อาจารย์ฝั่งทางด้านทิศเหนือก็คือกันโอ้กะว่าสิเอาอยู่ดอกแต่กะซื่อๆ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจครับอยากจะอุดหนุนผลงานของน้องแสนคำก็มาติดต่อได้นะครับติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับติดต่อได้เลยนะครับติดต่อได้นะครับเดี๋ยวน้องช้างว่าอีกนะครับผม ฮูลาฮูปนะครับให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับผมผ่านไปก่อนแล้วนะครับเชือกแรกแล้วก็โอเค Stand up please, stand up, stand up please, thank you. ขอบคุณครับ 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 Good fortune to you, thank you so much. ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ลงมาร่วมสนุกกับน้องช้างนะครับท่านที่สองครับจากฟิลิปปินส์เช่นเดียวกันลุกขึ้นได้ครับ Thank you so much, thank you. ขอบคุณครับ Good fortune to you. ท่านที่สามครับจากไหนไม่รู้
โอ้ถอย
ชัยภูมิ ชัยภูมิเมืองพญาแล ชัยภูมิก็มีช้างเหมือนกันนะ อ๋อมีช้างด้วยนะแถมอีกเลย ชัยภูมิบ้านค่ายก็มีช้างเหมือนกันนะครับผม มีช้างแสดงเหมือนกัน โอเคครับลุกขึ้นได้จ้าเสร็จ สองท่านผ่านไปครับสามท่านผ่านไปต่อไปสองท่าน ต่อไปขอเรียนเชิญขอเป็นสุภาพสตรีบ้างครับสองท่านครับ
ถูกไหมครับนั่งงวงช้าง
สองท่าน อันนี้แฝดน้องนะครับ ออกนะครับเพิ่งคลอดนะครับห่างกันแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เอานะครับทองแท่งครับแฝดน้องครับ อ้าวลูกบอลลูก แฟบหรือว่าลูกหนาแล้วลูกนี้ก็ระวังหน่อยกันแล้วกันโอ้ เรียบร้อยครับผมยาน้องชื่อกะละมังครับเย็บลูกนี้กะละมังครับเสียบไปแล้วโอ้เรียบร้อยเลย ผู้รักษาประตูครับโอ้ยิงเข้าประตูตัวเอง ยิงใส่ทางนี้เลยทางนี้เฮแรงเกินทางนี้เฮเสียงดังเกินผู้รักษาประตูแบบ ผู้รักษาประตูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ทางไหนเฮดังๆนะถ้ายิงเข้าในเฮดังผู้รักษา